นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมได้เดินทางเข้ามานั่งอยู่บริเวณด้านหน้าทางเข้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติพร้อมชูป้ายหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับการสนับสนุนพ่อค้ายาเสพติดอาวุธปืนสงครามและปืนสั้นในการดึงสำนวนคดียิงตำรวจออกเพื่อช่วยเหลือคนถือบัตรผู้การนราธิวาสสนับสนุนอดีตตำรวจมาเลเซียที่ค้ายาและลักพาตัวนักธุรกิจชาวมาเลเซียมานราธิวาสและไปลาวและเปิดฝ่ายปกครองออกใบอนุญาตปืนจำนวนมากโดยต้องใช้หลักฐานเท็จปลอมนายอัจฉริยะบอกว่าพลตำรวจตรีแวซาแมซาและผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนราธิวาสใช้วิธีการออกบัตรให้กับขบวนการค้ายาเสพติดและอาวุธสงครามที่พัวพันคดีอาญาถึงแปดคดีเพื่อเอาไว้แสดงต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรจังหวัดนราธิวาสว่าเป็นคนใต้สังกัดของพลตำรวจตรีแวซาแมพร้อมมีไฟล์วิดีโอที่มีการโชว์หลักฐานพร้อมภาพถ่ายผู้ต้องหาคู่กับพลตำรวจตรีแวซาแมยืนยันอีกทั้งเมื่อผู้ต้องหาเหล่านี้ถูกจับกุมพลตำรวจตรีแวซาแมสาและก็จะสั่งการให้ตำรวจภูธรจังหวัดเป็นผู้รับผิดชอบทำสำนวนคดีของบุคคลที่ถือบัตรดังกล่าวเองเพื่อช่วยเหลือให้ผู้ต้องหาพ้นผิดหรือรับโทษน้อยลงโดยเรียกรับผลประโยชน์จากบุคคลเหล่านี้ นายอัจฉริยะยังมีคลิปเสียงพ่อค้ายาเสพติดที่ถูกจับคดีอาวุธปืนสามสิบสามกระบอกพูดคุยกับอดีตตำรวจมาเลเซียที่ค้ายาไอซ์และอุ้มนักธุรกิจมาเลเซียไปลาวซึ่งยืนยันว่ามีผู้การนราธิวาสช่วยเหลือล้มคดีให้และระบุชื่อผู้การแวซาแมและสื่อประเทศมาเลเซียยังเคยนำเสนอเรื่องราวของพลตำรวจตรีแวซาแมที่เกี่ยวข้องกับขบวนการผิดกฎหมายและช่วยเหลือผู้ต้องหาคดียิงตำรวจสภ.สุไหงโกลกเสียชีวิตซึ่งมีหลักฐานชัดเจนว่าผู้ต้องหาถูกชี้ตัวแล้วแต่กลับถูกดึงชื่อออกจากสำนวนและไม่มีการดำเนินคดีกับบุคคลดังกล่าวแต่อย่างใดอีกทั้งผู้ที่ออกใบอนุญาตอาวุธปืนให้กับคดีนี้และพ่อค้ายาเสพติดก็มีความเกี่ยวข้องกับพลตำรวจตรีแวซาแมรวมจำนวนอาวุธปืนที่ออกให้ขบวนการยาเสพติดกว่าห้าร้อยกระบอก